การถ่ายทอดความรู้ กับการปฏิบัติ เรียกว่าปริยัติ แล้วก็ปฏิบัติ ทุกวันนี้การถ่ายทอดความรู้แล้วก็การศึกษาหาความรู้ แม้กระทั่งการปฏิบัติ บางที ผู้ศึกษานะผู้ศึกษาที่เป็นพระ ผู้ศึกษาอยู่หรือว่าญาโยมผู้ศึกษาอยู่ มาฟังนะฟังอาจารย์ ที่เป็นพระ ฟังอาจารย์ ที่เป็นปุถุชน บางครั้งแทบจะแยกไม่ออกว่าสิ่งที่ท่านพูดอยู่นั้น มันพูดถึงการปฏิบัติหรือพูดถึงแค่ทฤษฎีทฤษฎี ถ้าเราพูดบอกว่า นั่งลง ยืนขึ้น ในการประกอบการนั่งในการประกอบการยืน มันจะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างนะหลายอย่าง นี่เรียกว่าการศึกษาการอธิบายนะ ถ้าบอกว่านั่งลงนี่เป็นทฤษฎีนะ เป็นทฤษฎี ไม่ใช่การปฏิบัติหรือว่ายืนขึ้น นี่ก็เป็นทฤษฎีไม่ใช่การปฏิบัติ แล้ว ผู้สั่งสอนครูบาอาจารย์ ที่บอกว่า เธอนั่งเธอจงยืนขึ้น เธอจงยืนขึ้น นี่ก็เป็นแค่คำสั่ง แล้วทีนี้ แล้วความเป็นจริงของการปฏิบัติคือสิ่งใดนะ เราจะนั่ง เราต้องรู้จัก การยืน เราจะยืน เราต้องรู้จักการนั่ง คือ ขณะที่จะนั่งลง ต้องรู้จัก ว่าเรายืนอยู่ในลักษณะไหน ร่างกายเราพร้อมที่จะนั่งหรือยัง เรานั่งอยู่เราจะยืนขึ้น เราต้องรู้ว่าเรานั่งดีหรือยัง เราพร้อมที่จะยืน ยืนโดยการใช้มือค้ำยืนโดยการใช้ขาสองข้างดีดขึ้น ตัวนี้เรียกว่า สติ นี่แหละ แม้กระทั่งสติก็ต้อง รู้อีกนะรู้ว่า ต้องมีสติต้องมีสติ แล้วอธิบายให้เข้าใจความหมายกว้างๆหรือเปล่าว่า สติคือการระลึกรู้ ระลึกรู้ก็ต้องอธิบายหมายถึงว่า ลักษณะของธรรมะที่แท้จริงคือการถอยนะ ถอยถอยเข้ามาในตัวตน ลักษณะการที่ส่งใจออกนอกส่งจิตออกนอกจะไม่มีนะมีแต่ถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยจิตถอยใจถอยความคิดถอยการปรุงแต่งทุกอย่างถอยความจำถอยทุกอย่างเข้ามาในตน และจะเห็นเห็นทุกอย่าง นี่แหละ เราจะนั่ง เมื่อเราจะนั่งคือเรายืนอยู่นะ เราจะมองว่า เราก็รู้สึก รู้สึก สติรู้สึกระลึกรู้ในขณะที่ยืนนี้ขาซ้ายเราอยู่ลักษณะไหนขาขวาอยู่ลักษณะไหนมืออยู่จังหวะไหนแล้วเราก็ พร้อมที่จะนั่งข้างๆมีที่จับไหมข้างๆรอบข้างมีโต๊ะไหมจิตระลึกรู้ตัวเองว่าเราจะนั่งยังไงหรือเรายืนเราจะยืนตอนนี้เรานั่งขัดสมาธิเรานั่งพับเพียบเราจะยืน เราต้องวางมือยังไงขยับขาขยับแข้งยังไงสติระลึกรู้ เหมือนกัน การปฏิบัติธรรมเหมือนกัน เราต้องรู้สิ่งแรกคือต้อง เรียกว่าปัจจุบันขณะจิต ปัจจุบันขณะจิตที่จิต ยังอยู่กับร่างกายแล้วก็การสำรวจร่างกายที่ทำโน่นทำนี่ไม่ใช่การลากยาวความจำ ความจำนำมาพูด ความถูก ความผิด มันก็เป็นอุปทานนะอุปทานสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ผิดแท้ถูกแท้มันก็แค่ถูกใจ กับผิดใจของเราหรือคนหมู่มากคนหมู่มากรวมกันบอกว่าสิ่งนี้ถูกนั่นก็คือถูกสิ่งนี้ผิดก็นั่นก็คือผิด คนหมู่มากเรียกว่าถูกเราเรียกว่าผิดมันก็แค่ผิดใจผิดใจคนหมู่มากผิดใจเราเท่านั้นเองความถูกความผิดเป็นอุปทานบาปบุญเป็นอุปทาน แต่ทั้งหมดทั้งมวลการปฏิบัติ การลุกการนั่งการรู้สึกตัวทุกสิ่งอย่าง จุดมุ่งหมาย จุดสำคัญมีแค่สิ่งสิ่งเดียวคือ พ้นจาก พ้นจากอุปทานทั้งหมดทั้งมวล เหมือนพุทธองค์ท่านถึงตรัสเอาไว้ว่า สิ่งที่ทุกข์ที่สุดก็คือ ที่สุดแห่งทุกข์ก็คือ ธรรมะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นทุกข์ ผู้ใดมีทุกข์ผู้นั้นก็มีธรรมอยู่ มีหลายคนเถียงกันนะเถียงว่า ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะไม่ใช่ธรรมชาติ ชาติก็คือ การเกิดนะมีภพมีพื้นดินเนี่ยแล้วก็เกิดขึ้นมาเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายเป็นชาติ ธรรมะก็คือสรรพสิ่งทั้งหลาย ธรรมะไม่ใช่ธรรมชาติแต่ธรรมชาติ เป็นส่วนหนึ่งของธรรมะ เท่านั้นนะ แล้วเราจะเถียงกัน ว่าสิ่งนู้นเป็นอย่างนี้สิ่งนี้เป็นอย่างนู้น ทุกวันนี้ การ อธิบาย การนำสิ่งนู้นการนำสิ่งนี้มาบอกกันว่า เธอผิดเธอถูก เธอไม่ดีเธอดี มันก็อยู่แค่อยู่ในโลกนะ ถ้า ผู้ที่จะ ก้าวข้ามก้าวพ้น ถ้าอุปมาง่ายๆนะเหมือนบุคคลหนึ่งซึ่งนั่งกินข้าวอยู่ เขาจะลุกจากที่กินข้าวก็เข้าหมดต่อเมื่อเขาอิ่มแล้วเขาก็จะลุกออกไป หรือว่าคนที่จะออกจากโรงเรียนนี้ได้ต้องเรียนจบแล้วถึงจะออกไป ชีวิตนี้เหมือนกัน เราจะออกจากชีวิตนี้ได้ก็คือคุณต้องอิ่มกับชีวิต ยอมรับมันว่าอิ่มมันแล้วแล้วก็จบมันแล้ว การศึกษาโลกใบนี้เส้นทาง ที่สิ้นสุดแห่งเส้นทางไม่มีมันจะต่อไปเรื่อยต่อภพต่อชาติชาติที่หนึ่งเหมือนตัวเลขไงตัวเลขที่มีค่าที่สุด ไม่มี infinity ชีวิตชาติสุดท้ายจะไม่มี พรุ่งนี้ จะยังมาไม่ถึง แต่เมื่อวานผ่านไปแล้ว วันนี้ เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้ คือสิ่งที่เห็นอยู่กระทำอยู่รู้สึกอยู่ขันธ์ห้าดำรงอยู่ แล้วพร้อมที่จะจบอยู่ณตรงนี้เอง การไขว่คว้าการแสวงหาการกระทำทุกอย่าง มันเป็นเพราะ เหตุแห่งวิบากแห่งการสะสม ความหลงผิดความรู้ผิด หลงรู้หลงเห็นหลงวิพากษ์หลงวิจัยหลงวิจารณ์จากการกระทำของตนเอง ปรามาสปรามาสผู้อื่นเราก็ต้องมารับผล ถ้าเราไม่ยอมรับ ว่าเรากระทำผิดจริงๆถ้าเราไม่ยอมรับสิ่งที่กำลังทุกข์จริงๆเราก็ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามไปได้ เราต้องยอมรับว่า เรากำลังทุกข์ต้องยอมรับว่าเรากำลังเป็นหนี้เป็นสิน มันถึงจะหาทางออกหาวิธีให้มันได้ถ้าปฏิเสธมันอยู่มันก็จะทำอะไรไม่ได้มันก็จะค้างคาใจไปเช่นนั้น ตลอดไปไม่มีวันจบ ไม่มีวันสิ้น จะนั่ง ต้องรู้ว่ากำลังยืนแล้วก็จะนั่งต้องยอมรับว่าตรงนี้กำลังยืนอยู่แล้วก็พร้อมที่จะนั่งจะยืนขึ้น ต้องรู้ว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้เรานั่งอยู่เราพร้อมที่จะยืนแล้ว เท่านั้น บางสิ่งบางอย่างก็อย่า มองมากเกินไป อย่าเฉพาะอย่าเจาะจงอย่าฟิกมากเกินไปกับเหตุผลต่างๆนะความผิดความถูกอาจจะแค่ถูกใจคนคนเดียวอาจจะแค่ถูกใจคนหมู่มากสุดท้ายแล้วความผิดความถูกมันก็เป็นแค่ สสารสรรพสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ ไม่นานมันก็จะปรับเปลี่ยนไปจากสิ่งที่ดีที่สุดก็จากไปจากสิ่งที่เลวสุดก็จากไป เพียงเท่านั้น เรามาเพื่อเดินทางผ่านแล้วจากไป สุดท้ายสิ่งที่เรียกว่าเรา ตัวตนนี้ก็ต้องจากจิตตรงนี้ไปเช่นกัน แม้แต่จิตตรงนี้ ที่เหลือสี่ขันธ์ก็ต้องจากกันไป เช่นกัน สำนึกได้คิดได้แล้วก็ต้องจากกันไป ลืมได้ก็จำได้จำได้ก็ลืมได้ อย่าวิตกอย่าวิจัยอย่าวิจารณ์อะไรมากๆมีคำกล่าวไปเยอะ อริยะจะไม่สงสัย จะไม่มีนิวรณ์ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายแล้วก็สหธรรมิกทั้งหลายขอให้ท่านจง เจริญในธรรม มองเห็นสัจธรรมตามพุทธ ท่านทรงดำรัสตรัสเอาไว้ สาธุ